สวัสดีตอนเช้าก็ด้วยครับน้องชาย วันนี้เราอยู่ในroblox map King Legacy นะครับ แล้ววันนี้นะครับ King Legacy ได้อัปเดตนะครับ โอ้โห พี่รอมาโคตรนาน ซึ่ง King Legacy นะครับได้อัปเดตดันใหม่เข้ามาเป็นดันระดับ Hard เนาะแล้ววันนี้นะครับในคลิปนี้แหละเราจะมาลงดัน Hard กันป่ะไปดูกันนะว่ามันจะยากอย่างที่เขาเล่าลือกันหรือเปล่า พี่ว่าพี่ไหวอยู่ อย่าเพิ่งเริ่มนะอย่าเพิ่งเริ่มเดี๋ยวเลือกเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่นี่ก่อนอย่าเพิ่งเริ่ม
อย่าเพิ่งกดเริ่มนะอย่าเพิ่งกดเริ่ม
เดี๋ยวพี่จัดของอะไรกันให้เรียบร้อยกันว่าใครจะใส่อะไร ก็สำหรับ wave แรกนะมันจะเป็นบอสมนุษย์เงือกเออมันก็เป็นดันมนุษย์เงือกหมดดีกว่า ก็สำหรับ พี่ลืมบอกไปว่ามันมี 5 wave นะผม ในดันระดับ Hard มี 5 wave นะผม ก็เดี๋ยวพี่จะบอกของที่พี่ใช้ใส่กันก่อนเลยนะครับ ก็ ในดันรอบนี้นะพี่ใช้ผ้าคลุมไฮด้าเนาะแล้วก็อาวุธนะผมใช้เคียวนะครับไว้ในการดูดเลือดเนาะหมัดใช้อิเล็กโตนะครับส่วนผลใช้สายฟ้าเนาะเอาไว้ อยากลองครับผมเห็นปรับ rework มาใหม่น่าจะแรงนะครับผมปะดูกันต่อเลยนะ สำหรับ wave 2นะพี่ก็จะขอเรียกว่าบอสโนดำเนาะก็บอสโนดำเนี่ยนะมันมีทั้งหมด2ร่างนะครับคือตอนที่พี่ตีตอนแรกเนี่ยพี่ก็ชะล่าใจคิดว่าแม่งทำไม wave นี้มันง่ายจังวะแต่พี่ไหนได้นะพี่โดนเกมแม่งหลอกเว้ยเออแม่งมี2ร่างแล้วร่าง2มันโคตรโหดเลยนะไปดูตอนตีกันเลยนะ พี่อยากจะบอกว่าร่างสองแม่งนะตีโคตรแรงเลยนะน้องอย่าประมาทเลยนะผมพี่แม่งโดนทีเกือบตายนะไอ้ skill ที่มันเป็นคนโดนดำแล้วเป็นเขียวๆอ่ะเออมันโคตรแรงเลยนะผมปะพี่ก็จะเล่นคลิปต่อเลยนะผมเพราะว่า น่าจะดูอย่างนี้น่าจะอีกนานเนาะ สำหรับ wave 3นะครับก็จะเป็นบอสปลาหมึกเนาะไอ้บอสปลาหมึกที่มันอยู่ในวันพีซพี่ก็จำชื่อไม่ได้นะพี่จำชื่อได้พี่น่าจะหารูปได้อยู่แต่พี่ไม่รู้ชื่อมันนะผม ก็บอสตัวนี้นะหลบค่อนข้างยากเลยนะแม่งทุกคนเห็นวงว่าวงแม่งแบบตามเรานะเราพยายาม dash แบบหมุนตัวนะผมก็ถึงจะหลบได้เนาะพี่ก็จับทางมันได้อยู่นะครับแต่ตอนหลังๆเลยนะตอนแม่งเหลือเลือดประมาณนิดหน่อยอ่ะคือตอนแรกๆแม่งโหดมากเลยครับคือมัน slow เราได้ด้วยไหม ปะ ก็ไปดูตอนตีกันเลยนะผมก็จะเล่นคลิปเหมือนเดิมเนาะ ทุกคนครับคือเมื่อกี้พี่ได้ตายรอบหนึ่งเลยทุกคนพี่ก็เลยพยายามเล่นแบบ safe นะครับก็คือใช้เคียวพยายามดูดเลือดนะไม่พยายามแทงเหมือนเมื่อกี้นะผมก็ เผื่อเข้าผิดตายฟรีเลยนะผมก็เลยพยายามเล่นแบบ safe safe นะผมอ่ะ ก็สำหรับ wave ที่ 4 น่าจะเป็นบอสโฮดี้นะครับเป็นบอสคาราเต้มนุษย์เงือก V2 เนาะก็บอกเลยว่าบอสตัวนี้นะครับไม่โคตรส้นตีนนะครับผมก็คือทุกคนเห็นวงไหมดูดิ ไม่คือโคตรเยอะนะคือพี่พยายามหลบแล้วนะเว้ยแต่บางครั้งแม่งไม่แบบแม่งหลบยากมากครับแล้วพอแม่งโดนบาง skill แม่ง slow นะครับแล้วแม่งกระโดดไม่ได้ด้วยนะเผลอๆคุณดูดิวงแบบแม่งหลบโคตรยากเลยนะครับก็บอสตัวนี้นะครับใช้เลือดก็เยอะนะครับถึกเยอะนะครับใช้เวลาตีโคตรนานเลยปะพี่จะเล่น speed creep แบบเร็วกว่าเมื่อกี้นะครับผมเพราะว่าบอสตัวนี้แม่งนานจริงๆเนาะ จากนั้นก็จบ wave ที่ 4 นะครับผมกว่าพี่จะตีตายทุกคนดูดิเกือบ 15 นาทีนะครับผมบอสตัวเดียว ก็หลังจากตีบอสตัวนี้เสร็จนะครับมันก็จะเรียกปูออกมานะครับก็จะเป็น wave ต่อไปก็จะมีบอสประมาณ 2 ตัวนะก็จะมีบอสฮูดี้ที่เหลือครึ่งหนึ่งนะครับคือ 50%เนาะกับบอสปูที่เพิ่มเข้ามาใหม่และเลือด 100%นะผมบอกเลยว่า บอสปูแม่งเป็นตัวกวนประสาทที่โหดมากนะครับคือมันอาจจะไม่ได้โหดเท่าไอ้ฮูดี้ที่อยู่กับที่อยู่เลือด 50% อะแต่แบบมันป่วนประสาทได้โคตรโหดแล้วทุกคนก็ดูเวลาไว้นะครับตอนนี้ 23 นาทีนะครับแล้วดูเดี๋ยวดูนะครับว่าตอนจบพี่จะไปจบที่กี่นาทีนะครับผมแล้วก็มีเรื่องอีกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับก็คือในรอบเมื่อกี้นะคนใน Discord พี่เนี่ยเผลอตายกันหมดนะครับแล้วเหลือพี่กันอยู่ 2 คนนะครับแล้วจากนั้นอีกคนนึงก็ตายนะครับก็เหลือพี่คนเดียวเลยนะครับผมก็แปลว่าพี่เนี่ยครับต้อง solo wave สุดท้ายด้วยตัวคนเดียวนะครับไปดูกันว่าจะไหวเปล่านะครับเทพแห่งการลงดันอย่างพี่เนาะ จากนั้นนะพี่ก็ได้ตีบอสโฮดี้ตายนะก็ตัดมาเลยนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะนานจริงก็พี่ตีบอสโฮดี้ตายเสร็จแล้วพี่ต้องโซโล่ปูนะผมแล้วทุกคนดูเวลาข้างๆนะครับ ตอนนี้ 38 นาทีแล้วผมจากเมื่อกี้20 กว่านะครับไปดูพี่จะไปตีปูแล้วทุกคนไปดูนะว่าเราจะจบกันกี่นาทีนะครับ ก็ ปะเร่ง speed ต่อเลยเนาะ น้องมิก
อะไร
ปูเหลือเลือด0%แล้วน้องมิก
ใช่เหรอ ฆ่าปูไปเลย อ่ะพี่ไอพี่ดิจิมอนหายไปแล้วโอ้ย 50เต็มเลยเหรอ
ตุ้ย เรียบร้อย 50 โอ้คลิปนี้ยากมาก51
50 เลยเหรอ
นาทีเลยอ่ะพี่โซโล่แม่ง solo first ก็คลิปนี้ก็เจ็บมือเลย ไปเข้าสู่ช่วงท้ายคลิปดีกว่า
ไปต้องเลย
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการลงดันใหม่ดันระดับ hard เนาะคลิปหน้าพี่อาจจะมาโซโล่ก็ได้ใครจะไปรู้นะปะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ